เพื่อนๆเคยได้ยินชื่ออินจันกันไหมครับ แฝดสยามที่โด่งดังที่สุดในโลกที่เขาทั้งสองคนเนี่ยมีลำตัวที่ติดกันตั้งแต่เกิดครับ แต่เขานะครับก็ใช้ชีวิตโลดแล่นได้เหมือนกับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตพวกเขาเลยนะฮะ และที่น่าแปลกใจนะครับเพื่อนๆ อินจันเนี่ยมีภรรยาคนละคนกันครับ และก็มีลูกรวมกันมากถึง 21 คนกันเลยทีเดียวฮะวันนี้นะครับ Avil Story เนี่ยก็เลยจะพาเพื่อนๆนะครับไปเปิดหน้าประวัติศาสตร์ของคู่แฝดอินจันกันครับกับการเดินทางที่สุดยอดของพวกเขาทั้งสองนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกฮะว่าพวกเขาเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง มีวีรกรรมอะไรบ้างนะครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นที่จดจำไปตลอดกาลฮะและก็เช่นเดิมนะครับก่อนจะเริ่มกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเล็กๆอย่าง Avil Story กันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับเรามาเริ่มออกผจญภัยกันเลยดีกว่าครับไปกับลึกลับรอบโลกฮะ อินจันนะครับคือชื่อแฝดสยามที่โด่งดังไปทั่วโลกครับทั้งคู่เนี่ยได้ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมในปีพ.ศ. 2354 นะครับโดยที่ทั้งสองคนเนี่ยมีส่วนหน้าอกที่ยึดติดกันครับถือว่าเป็นฝาแฝดที่ตัวติดกันคู่แรกของโลกเลยครับที่ดำรงชีวิตได้เหมือนคนธรรมดาจนโตเลยครับและคำว่าแฝดสยามนะครับนั่นก็เป็นที่มาของประเทศที่เขาเกิดฮะก็คือประเทศสยามในสมัยนั้นนะครับอินจันนะครับเป็นชาวปากคลองแม่กลองครับตำบลแหลมใหญ่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนจีนฮะแต่แม่ก็เป็นคนไทยนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยชาวบ้านละแวกนั้นเนี่ยจะเรียกทั้งสองคนนี้ว่าแฝดจีนนะครับไม่ใช่แฝดสยามและที่น่าสนใจนะครับไม่ใช่แค่อินจันนะครับแต่แม่ของเขาเนี่ยยังคลอดลูกแฝดออกมาอีก4คู่นะครับและก็เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เขาเนี่ยได้คลอดลูกพร้อมกันถึง4คนเลยครับเพียงแต่ว่าแฝดทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ตัวติดกันเหมือนคู่ของอินจันนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับตามกฎหมายในสมัยนั้นเนี่ยฝาแฝดที่มีลักษณะแบบนี้นะครับจะต้องถูกประหารนะฮะเพราะว่าถือเป็นตัวประหลาดเป็นกาลกินีต่อบ้านเมืองในสมัยนั้นครับแต่ตามข้อมูลนะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเพราะอะไรเขาถึงรอดจากกฎหมายข้อนี้มาได้นะครับสำหรับอินจันนะครับชื่อนี้เนี่ยก็คิดกันมาว่ามาจากผลของต้นอินจันครับที่ออกลูกมา2แบบซึ่งลูกหนึ่งเนี่ยจะกลมๆป้อมๆนะฮะที่เรียกว่าลูกอินนะครับและก็ลูกแบนๆแป้นๆนะครับจะเรียกว่าลูกจันครับตั้งแต่เด็กนะครับอินจันเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่ขยันมากๆนะครับช่วยเหลืองานบ้านสารพัดเลยครับทั้งทำงานประมงหาปลาทำน้ำมันมะพร้าวเลี้ยงเป็ดทำไข่เค็มขายแถวปากน้ำแม่กลองครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับฝาแฝดอินจันเนี่ยว่ายน้ำได้เร็วมากๆด้วยฮะจนชื่อเสียงนะครับเลื่องลือเป็นบริเวณกว้างมากๆในย่านนั้นนะฮะและยังไม่พอนะครับชื่อเสียงของเขาเนี่ยยังโด่งดังไปไกลถึงกรุงเทพครับจนเวลาต่อมานะครับแม่และก็ฝาแฝดอินจันเนี่ยก็ได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ครับซึ่งทางพระองค์เองเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจมากๆนะครับเพราะว่าอินจันเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดและก็มีไหวพริบดีมากๆนะครับจนเวลาผ่านไปไม่นานนะครับโรเบิร์ตฮันเตอร์แล้วก็อาเบลคอฟฟินนะครับพ่อค้าชาวอังกฤษเนี่ยก็ได้แล่นเรือผ่านมาทางลุ่มน้ำแม่กลองครับแล้วก็เห็นอินจันนะครับว่ายน้ำเล่นอยู่ก็เลยมีความคิดว่าอยากได้ฝาแฝดคู่นี้เนี่ยไปจัดแสดงที่อเมริกาครับและด้วยความที่นายฮันเตอร์นะครับมีฝีปากของพ่อค้า และก็สื่อสารเป็นภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วนะครับเขาก็เลยได้สนิทกับครอบครัวของฝาแฝดนะครับจนได้รับความไว้วางใจในที่สุดนะครับทั้งฮันเตอร์และคอฟฟินเนี่ยก็ได้ติดต่อขอพาตัวคู่แฝดอินจันออกจากสยามประเทศไปจัดแสดงที่อเมริกาได้ครับซึ่งก็ได้ทำสัญญากำหนดเป็นระยะเวลานานกว่า 3 ปีครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยอินจันนะครับก็มีอายุได้เพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นนะครับซึ่งการแสดงใน 2 ปีแรกเนี่ยคู่แฝดนะครับจะได้รับส่วนแบ่งโดยที่ทางรัฐบาลสยามเนี่ยเป็นพยานในการทำสัญญาส่วนแบ่งตรงนี้นะครับสุดท้ายนะครับคู่แฝดอินจันเนี่ยก็ได้เดินทางลงเรือไปกับนายฮันเตอร์ครับในเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2372 ครับเดินทางอยู่ท่ามกลางทะเลนะครับเป็นเวลานานกว่า 138 วันก่อนจะเดินทางขึ้นฝั่งของอเมริกาครับและก็ได้ตระเวนจัดงานแสดงทั้งในอเมริกาแล้วก็ข้ามฟากไปที่ยุโรปด้วยนะฮะจนแฝดสยามคู่นี้นะครับเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกเลยฮะและในเวลานั้นนะครับว่ากันว่าอินจันเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างมากเลยครับบางก็ว่าไม่ได้รับส่วนแบ่งบ้านนะครับบางก็เล่าว่านายคอฟฟินนะครับได้พาตัวฝาแฝดคู่นี้เนี่ยไปจัดแสดงในที่ต่างๆครับผู้ชมเนี่ยต่างก็ให้การต้อนรับกันอย่างล้นหลามนะครับจนทำให้นายฝรั่งคนนี้เนี่ยร่ำรวยขึ้นมากๆนะฮะแต่ฝาแฝดคู่นี้นะครับกลับถูกเขาเลี้ยงดูเหมือนกับทาสครับจนมีชาวอเมริกันคนหนึ่งนะครับได้เกิดความสงสารก็เลยได้พาตัวอินจันนะครับมาทำเรื่องร้องขออิสรภาพที่ศาลนะครับได้อ้างว่าพวกเขาเนี่ยเป็นมนุษย์นะฮะไม่ใช่วัตถุหรือสัตว์ครับนายคอฟฟินเนี่ยจะมาถือกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของแบบนี้ไม่ได้นะครับจนในที่สุดนะครับศาลนะครับก็เลยตัดสินให้ทั้งสองคนเนี่ยหลุดพ้นจากการปกครองของนายคอฟฟินครับและฝาแฝดคู่นี้นะครับก็เป็นอิสรภาพและก็ช่วยกันประกอบอาชีพหาเลี้ยงตัวเองต่อไปครับซึ่งในตอนนั้นนะครับชีวิตในอเมริกาของคู่แฝดนะครับก็ต้องอดทนด้วยความยากลำบากนะครับเพราะว่าอเมริกันในยุคนั้นนะครับมีการเหยียดสีผิวเหยียดเชื้อชาติกันอยู่ครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยยิ่งมีสภาพร่างกายที่พิกลพิการแล้วด้วยเนี่ยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยฮะแต่นั่นก็เป็นแค่อุปสรรคนะครับที่พวกเขาเนี่ยต้องฝ่าฟันไปต่อครับเขาทั้งสองเนี่ยยังออกเดินทางไปโชว์ตัวทั่วยุโรปอยู่เรื่อยๆครับจนสุดท้ายนะครับเขาทั้งสองเนี่ยก็ได้เดินทางเข้ามาในปารีสครับด้วยความที่เขาทั้งสองนะครับไม่ย่อท้อถึงสัญญาจะหมดไปนะครับแต่เขาทั้งสองนะครับก็ไม่ได้เดินทางกลับมาที่บ้านเกิดนะครับยังต่อสู้กับชีวิตต่อไปเรื่อยๆครับจนได้โอนสัญชาติเป็นคนอเมริกันครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อว่าเป็นเองกับชางนะครับนามสกุลบังเกอร์พวกเขานะครับเริ่มมีฐานะที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับจนได้ซื้อที่ดินที่นั่นนะครับเป็นไร่ฝ้ายอยู่ที่รัฐนอร์ทแคโรไลนานะครับและก็ได้ซื้อทาสผิวดำมาทำงานอยู่ที่ไร่ของพวกเขาเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยครับและด้วยน้ำพักน้ำแรงของพวกเขานะครับทำให้ฐานะของเขาเนี่ยร่ำรวยขึ้นมากๆเลยครับจนได้เลื่อนขั้นทางสังคมนะครับจากคนพิการชาวสยามสู่เจ้าของไร่ฝ้ายในต่างแดนครับที่นี่นะครับอินจันเนี่ยก็ได้พบกับรักของพวกเขานะครับและก็ได้แต่งงานกับ2พี่น้องชาวอเมริกันตระกูลเยสครับอินนะครับได้แต่งงานกับซาร่าและจันนะครับก็ได้แต่งงานกับแอดิเรดครับซึ่งอินนะครับมีลูก11คนและก็จันนะครับมีลูก10คนในช่วงเวลานั้นนะครับอินจันเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ได้ร่วมเหตุการณ์สงครามกลางเมืองครับในช่วงปี 1861 ครับพวกเขาเนี่ยสนับสนุนการมีอยู่ของทาสนะครับซึ่งก็เป็นคนละฝ่ายกับประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นนะครับและลูกชายของอินที่ชื่อว่าสตีเฟนและก็ลูกชายของจันก็คือคริสโตเฟอร์นะครับก็ได้เข้าร่วมรบอยู่ในกองทัพนั้นด้วยครับซึ่งก็โชคไม่ค่อยดีนะครับที่ต่อมาพวกเขาเนี่ยก็พ่ายแพ้สงครามครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องสูญเสียทาสและก็ทรัพย์สินไปจนเกือบหมดตัวเลยครับซึ่งตามข้อมูลที่ผมอ่านมานะครับก็ได้บ่งบอกครับว่าทั้งคู่เนี่ยถึงจะตัวติดกันนะครับแต่เขาทั้งสองนะครับก็มีความคิดที่แยกออกจากกันครับจันเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนนะครับแล้วก็ชอบดื่มสุราอย่างมากครับแต่ในเวลาเดียวกันนะครับอินเนี่ยกลับมีนิสัยที่ตรงกันข้ามเลยครับเขาเป็นคนที่ใจเย็นนะครับสุขุมแล้วก็ไม่ดื่มสุราเลยครับซึ่งบางครั้งเนี่ยทั้งคู่นะครับก็มีปากมีเสียงทะเลาะกันจนถึงขั้นต่อยตีกันเองก็มีนะครับและด้วยความที่จันนะครับเป็นคนที่ชอบดื่มสุรามากๆเนี่ยทำให้เขานะครับมีโรคประจำตัวมากเลยครับจนทำให้ในปีพ.ศ. 2413 นะครับจันเนี่ยก็ต้องเสียชีวิตลงไปนะครับและเมื่อครอบครัวรู้ว่าจันได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับครอบครัวเนี่ยก็เลยได้ตามนายแพทย์โจเซฟครับซึ่งเป็นหมอประจำตัวของเขาเนี่ยเข้ามาดูอาการครับเพื่อทำการผ่าตัดแยกร่างนะครับแต่กว่าหมอจะเดินทางมาถึงนะครับกลับกลายเป็นว่าอินนะครับก็เสียชีวิตตามลงไปภายใน2ชั่วโมงครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดใจมากๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอินนะครับไม่เคยมีอาการหรือมีโรคประจำตัวอะไรเลยนะครับจนนายแพทย์โจเซฟเนี่ยก็ได้มีการชันสูตรนะครับเพื่อหาสาเหตุภายหลังและก็ได้ออกมาแถลงครับว่าจันเนี่ยเสียชีวิตด้วยอาการเลือดคั่งในสมองครับแต่ในกรณีของอินนะครับก็ยังไม่สามารถระบุได้ครับว่าเสียชีวิตเพราะอะไรจนเวลาผ่านไปนะครับนายแพทย์อีเบนครับศัลยแพทย์ด้านระบบประสาทนะครับก็ได้ให้ความเห็นว่าที่อินเนี่ยเสียชีวิตตามจันไปนะครับก็เพราะว่าเมื่อจันได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยหัวใจของอินนะครับได้สูบฉีดเลือดเข้าไปในร่างกายของจันด้วยครับนั่นเท่ากับว่าหัวใจ1ดวงนะครับจะต้องทำงานหนักถึง2เท่าครับนั่นเลยเป็นสาเหตุให้เลือดของอินนะครับหล่อเลี้ยงร่างกายของเขาไม่เพียงพอครับก่อนที่จะมีอาการชาตามแขนตามขาครับและก็เสียชีวิตตามลงไปนั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของฝาแฝดสยามที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยครับที่แม้ว่าร่างกายของเขาเนี่ยจะไม่สมบูรณ์เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับแต่นั่นเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาของพวกเขาเลยครับด้วยความมานะบากบั่นของพวกเขานะครับทำให้เขาเนี่ยมีฐานะที่ดีมากๆและก็โด่งดังไปไกลทั่วโลกถึงขนาดนี้เลยนะครับถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือไม่ตรงกับที่เพื่อนๆเคยได้ยินมาผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าคนไหนมีเรื่องราวแปลกๆลึกลับลึกลับหลอนๆที่อยากให้ผมนะครับหยิบยกขึ้นมาเล่านะครับก็คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเรื่องไหนน่าสนใจนะครับผมอาจจะหาข้อมูลเอามาเล่าต่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังกันนะครับและก่อนจะจากกันนะครับก็เช่นเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเล็กๆอย่าง Avil Story กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้ผมได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย